สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้ก็จะมาทำการลุย rank กันดีกว่า นี่เหตุมันเกิดจากการที่ผมอะจะไปกดซื้อตั๋วสุ่มสมบัติใช่ไหมแม่งกดผิดไปซื้อตั๋ว arena เนี่ยล่อมา160ใบนะครับ <laughs> แทบร้อง ก็ไม่เป็นไรกดผิดแล้วก็ช่างมัน เดี๋ยวทีมที่เราใช้ก็จะเป็นทีมตีไว แต่ว่ารอบนี้จะเป็นมินช็อกและเป็นเอคลมินช็อกนะครับ รอบก่อนเราใช้เป็นพาเฟ่นะพาเฟ่ก็ดีนะครับ แต่ว่า มันก็จะได้เรื่องของการยื้อเกมแต่รอบนี้ผมจะบ้า damage และจัดเป็นมินช็อกเลย แล้วก็มีการปรับปรุงท็อปปิ้งบางส่วนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ นี่มาแลนก็เหมือนเดิมโจมตีล้วนท็อปรองก็เป็นความเร็วการโจมตี แต่ที่เพิ่มมาจะเป็นพวกลดความเสียหายนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องถึง 25 ก็ได้เนื่องจากมันเป็นแนวหน้ามันจะอึดอยู่แล้วนะครับ ทางนี้ก็เป็น A Care A Care นี่เพิ่มเป็นลดความเสียหายนะครับ 35.4% นะ แล้วก็มี cool time อยู่ที่ประมาณ 9% นะครับ ลองเซตมาให้ได้เท่านี้ ไลแลกครับ นี่ โจมตีผสมกับลดความเสียหาย ลดความเสียหายควรจะเกิน 30% นะครับ โคตรเถื่อน ผมพูดเลย แล้วก็มินช็อกนะครับ อันนี้ใส่เป็น cool time 1 เม็ดแล้วก็ลดความเสียหาย 4 เม็ดออฟลองก็ลดความเสียหายควรจะเกิน 35% นะครับ แล้วก็ cool time 6% ตัวสุดท้ายนะครับโกโก้ อันนี้ก็เดิมๆเลย cool time ล้วนๆนะครับเอาลองก็ลดความเสียหาย สมบัตินี่ผ้าคลุมเคียว รอบนี้เล่นโคตรมันนะครับ เก็บแต้มรัวๆ อันดับให้ดูก่อน นี่นะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันดีกว่าว่าตั๋ว159 ใบนะครับ เราจะไปจบที่อันดับเท่าไหร่ ผมหวังว่าน่าจะขึ้น top 500 ให้ได้นะ ไม่รู้จะไหวไหมนะครับ เดี๋ยวจะตีให้หมด แล้วก็จะตัดมาเป็นช็อตๆนะครับ ไปดูกัน เดี๋ยวจะตัดมาให้ดูเป็นช่วงๆ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนว่า combo มันสุดขนาดไหนครับทุกคน เก็บเกือบทุกทีมผมกล้าพูดเลย ยกเว้นทีมจิ้งจอกนะครับ เพราะว่าจิ้งจอกเขา damage ต้นเกมหนักมาก เราจะต้องทนให้ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเจอทีม stun จิ้งจอกต้องแก้ทางเอา ส่วนทีมทั่วไปผมว่ากินได้เกือบหมดนะครับ ถ้าทนได้นี่สบาย นี่ครับ เถื่อนจริงไม่ต้องมี legend ไม่ต้องมี ancient และบอกเลยว่าเป็นการอัปเดตที่มีความสุขมาก เนื่องจากทีมตีไวที่ผมรักมันได้กลับมาแล้วนะครับ ลองดู damage นะครับ มาแลน2 ล้านอะโคตรเถื่อน นะ ซัดกันต่อเลย ชื่อน่าเกลียดจังไว้คนนี้ ไอเวน ชื่อทุเรศมากครับ เดี๋ยวลองปราบเขาไปเลย ปึ้ง นี่ผมว่าไม่น่ารอดนะคะเนี่ยเป็นไง เว็บเดียวไป3ตัว คือมัน smooth มากด้วยการที่เอแคเนี่ยมันโอ้โหผมพูดเลยว่าแม่งโคตรเป็นโคตรยิ่งกว่า legend อีกนะ <laughs> อาจจะอวยไปหน่อยแต่ว่ามันเก่งจริงนะ มันมีทั้งโล่นะครับแล้วก็ ซ้อนทับ damage ไปเรื่อยๆอ่ะมันจะทำให้เรา โคตรแรง อ่ะ เดี๋ยวตีแบบมัดหนึ่งให้ดูนี่นะครับแล้วก็จะตัดช็อตไป มาเป็นช่วงๆเพราะว่าถ้าอัด159ใบรวดนะผมว่า3ชั่วโมงยังไม่จบเลยมั้งนะ <laughs> นี่ครับ โอเคครั้งนี้รัวเสร็จหมดตีนะครับนี่มัดหนึ่งนะ เราตีมัดหนึ่งอยู่นะครับเหลือแค่นางฟ้าตัวเดียวแล้ว สุดยอดมาก โคตรสุด เป็นไง smooth ไหม ผมต้องการทีมประมาณนี้ มันลงตัวเว้ย แต้มเขาเท่ากับเราเลย8ถ้วยนะครับ ไปกันไวนิดนึง ล้างกระดานน่าจะได้นะครับคนนี้ ไม่น่ามีปัญหาไม่มีทีมที่เราแพ้ทางเลยเดี๋ยวล้างกระดานรอบนี้แล้วก็จะตัดไปช็อตใกล้ๆหมดตัวนะครับ ดูกัน น่าจะถึงนะ top 500ตัวขนาดนี้ <laughs> แต่ต้องเลือกตีนิดนึง ถ้าไปตีพวกม้า3ลงไปอ่ะมันจะได้แค่ใบเดียวมันน้อยไปเนอะ ผมอยากได้ทีละ5แต้มอย่างเงี้ยมันจะคุ้มค่ากว่า เซ็งจัดเลยจะกดอันเนี้ยโอ้โหตัวสุ่มสมบัตินะครับสุ่มสมบัติเอาพวกสมบัติ summon เพิ่มมาหน่อยเอามาลงด่านใหม่นะครับปรากฏว่าไม่ได้ พลาดมาหมดอารมณ์ซุ่มเลยมาลุย rank ดีกว่า หลายๆคนอาจจะเคยเป็นนะกดแล้วไปดันไปกดตัว arena เนี่ย <laughs> แทบร้องโอ้โห คนนี้ 2003 วะ เดี๋ยวอีกดีก็ว่าจะทำนะครับตอนแรกไม่คิดว่าแม่งจะเก่งขนาดเนี้ยมันดันลงตัวก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่า มันอาจจะแพ้ทางน้ำแข็งน้อยหนึ่งเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างทีมเนี้ยน้ำแข็งเขาจะ ฟื้นมาจัดการเราแต่ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับกลางโล่และหมดตี้ เรียบร้อย เดี๋ยวแค่ป้าโฮลี่ ตายนะครับ อันดับก็ขึ้นมาพอสมควรแล้ว น่าจะขึ้นได้นะ top พันเนี่ยน่าจะอีกสักพักนะครับ คนนี้ master 1อย่าไปกลัวดิ 3,300แล้วหรอโหโคตรไว949นะครับคนนี้ top พันนะเราต้องทนเขาให้ได้นะครับปึ๊บโอเคไม่น่ารอดหรอกมึง นี่ครับ ไปหมดตีบอกแล้วมันโคตรสุดทุกคน <laughs> เล่นมันมากทีมตีไวเนี่ยกลับมาแล้วเว้ยพวกกูกลับมาแล้วทีหนึ่งครับนางฟ้าทำอะไรไม่ได้หรอกเวลามีโกโก้เนี่ยนางฟ้าแม่งหง่อยเลยสตันไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขายังเหลือน้ำแข็งอยู่เราก็จะตึงๆนิดนึงน้ำแข็งมันเถื่อนนะครับนี่ มัดแลนแม่งโคตรเทพ ล้างกระดานสบายผมเก็บรวดเดียวเลย ชิวๆนะครับ คนนี้ชื่อ Y6 นะ Y6 นะครับ 8763 ปึ้งอยู่ไปน่าจะหมดตีนะครับดูแลนี่ไงไม่เหลือ เขาบ้า damage มากนะเอาเอแคไปยืนคู่กับไอ้แกะ <laughs> แต่ว่ามันจะขาดสมดุลนะครับสำหรับผมคิดว่าต้องมีตัวฮิวเพิ่มสักนิดนึง ไม่งั้นมันจะยื้อเกมเหนื่อยหน่อย แต่ก็ได้อยู่แหละ ไป นี่ทีมเรานี่โคตรสวยงามอ้าวนี่กูไปแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดูสักกี่ตาดิอีกสัก3ตาแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะตัดไปช็อตท้ายๆเลย ไปตึงๆมัดหนึ่งเลยอย่าไปกลัว ทิโมอะไรวะทิโม สุกิทิโมสุกินะครับอุ้ยอมอนงานมาแล้วชิบหายแล้วอมอนชิบหาย <laughs> แต่ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่า ปาดได้อยู่ยังปาดได้อยู่ เฮ้ยอาจจะมีปัญหาว่ะ นี่ครับ ยังได้โลอยู่ไป แรก หมดตีครับเนี่ยเวลาเจอทีมอมอนจะมาเสียวๆแต่ว่าก็ชนะได้นะก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ เนื่องจากทีมอมอนเขาจะขาดตัวฮิวนะเวลาโดน damage ต่อเนื่องอะ จุก ร้องทุกคน อ่ะมาหนึ่งอีกสักคนนะครับ สุดจริงไปทำกันเลยผมบอกคุ้มค่ากับการทำแน่นอนครับ ไม่มีผิดหวังทีมนี้ เก็บแต้มรัวๆนะครับ ไป หมดไปกี่ตัวแล้วแต่แม่งเหลือน้ำแข็งวะเนี่ยเป็นปัญหาครับ คนนี้น่าจะเป็นน้ำแข็งที่ลดความเสียหายสูงมากๆเนี่ยดูดีเราจะยื้อเกมไม่ค่อยไหวโอ้จะได้อยู่ครับโอเคเนี่ยถ้าได้ตีนะจบ เรียบร้อย easy เลย ก็1149ครับเขา1183นะ ได้ว่ะทีมนี้ อ่ะอีกตาหนึ่งปิดท้าย ก่อนที่จะตัดไปท้ายคลิปนะครับนี่เลยเอาไหม <laughs> ไม่รู้ว่าจะชนะไหมนะครับ ดาวแม่ง5ดาวทุกตัวโอ้โห ถ้าเป็นอมอนนี่ต้องยอมว่า damage แม่งน่าจะ ถล่มทลายนะครับ ไม่ใช่นะครับเป็น meta เก่า เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแตกไหมมึง5ดาวหมดใช่ไหม ไปเป็นไง easy epic <laughs> ล้วนตบ ancient ตบ legend นะครับ มันต้องแบบนี้ไว้ถึงจะสนุก นั่น หมดผมว่าหมดเรียบร้อย อ่ะโอเค เดี๋ยวก็จะตัดไปที่ท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตั๋ว159ใบเนี่ยแม่งเราจะไปได้ถึงไหนครับ ไป โอเคครับก็ตีกันมาแบบรัวๆเลยนี่อันดับล่าสุดนะครับอยู่ที่919นะครับก็ขึ้นมา top พันเป็นที่เรียบร้อย บอกได้เลยว่าตั๋วทั้งหมดเนี่ยเล่นไปประมาณ50กว่าตาใช่ไหมแพ้ประมาณไม่ถึง5ตามั้งนะโดยการใช้ทีมตีไวนะครับเซตนี้เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนทีมอะไรทั้งสิ้นแต่อาจจะมีแก้ทางทีมจิ้งจอกบ้างนิดหน่อยนะครับแม่ง smooth จริงว่ะอันนี้ต้องกล้าพูดเลยว่ามัน smooth มากนะครับ เก็บแต้มมาเท่าไหร่นะตอนต้นคลิปอะจำไม่ได้นะแต่ว่าน่าจะหลายร้อยถ้วยแหละครับที่ได้มาเนี่ย จะพยายามไม่ตีแบบ คนที่แต้มน้อยกว่า นี่ครับกวาดเรียบ <laughs> ตีมัดหนึ่งได้หลายคนมากรู้สึกว่าจะตี top 100ได้ประมาณ2คนมั้งบวกที15ถ้วยเลยก็ confirm นะครับ ทีมนี้ดีจริงใครที่ไม่มี legend ไม่มี ancient นะครับโหทำทีมตีไวเซตนี้ด่วนๆพยายามหาสมบัติผ้าคลุมนะครับแล้วก็หาตำราให้ได้สักเลเวล8ขึ้นไปนะผมว่าน่าจะเล่นได้แล้ว นี่ลองดูมัดหนึ่งคนนี้ไหม หวดไปดิอย่าไปกลัว เถื่อนมากเถื่อนมาก ดูไปดูมาแม่งดีกว่าทีมพาเฟ่ว่ะ <laughs> ทีมพาเฟ่มันได้เรื่องยื้ออ่ะอันนี้ก็จะได้เรื่อง damage นะครับ ไปหมดแล้ว <laughs> ตบมัดหนึ่งเป็นขนมเลยว่ะทุกคนแต่ว่าเขายังเหลืออยู่3ตัวก็อาจจะมีโอกาสพลิกเกมนะครับ จะรอดไหมมึง ปึ้งปึ้ง แตก สบายสบายครับ ดูถ้วยนะเนี่ยผมตีแต่อย่างเงี้ย <laughs> กาวถ้วยมาแรกนี่โอ้โหพลิกโฉมเลยจากโดนน้ำแข็งเล่นงานไปเมื่อ patch ที่แล้วนะครับ patch นี้มันกลับมาเป็นตัวเทพอีกหนึ่งตัว วันนี้พาเฟ่ อ่ะโอเคเดี๋ยวตัดไปอีกสักระยะนะครับค่อยมาเจอกันโอเคครับก็ ในที่สุดนะก็เหลือแค่4ใบสุดท้ายแล้วโอ้โหตัดตอนมายาวๆเลยบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยนะครับอัดคลิปไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนี้เป็นระยะเวลา4 ทุ่มกว่านะครับทุกคน กูเล่นมาได้ไงเนี่ยวันนี้ก็เก็บมาทั้งหมดนะ ตั้งแต่ตอนเราอัดคลิปนะครับเวลาประมาณ เที่ยงมั้งน่าจะบวกลบประมาณนั้นแหละครับบวกลบ1ชั่วโมงก็แต้ม 3,200 ตอนนี้ 3,700 เท่ากับว่าวันนี้เก็บรวดเดียว500ถ้วยบน rank ระดับ Master 2 Master 1นะคือแม่งสุดจริงนะครับด้วยการใช้ทีมตีไว โอเค อันดับล่าสุด499นะครับเป้าหมายเราสำเร็จแล้ว <laughs> โอ้แทบจะร้องไห้จากอันดับพันกว่านะครับมาเดี๋ยวตีกันต่อเลยอีกสักนิดหน่อยแล้วก็จะพักแล้วกัน4ตัวที่เหลือเนี่ยถ้าแพ้ก็ช่างมาแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> แล้วก็จะไม่เอาแบบนี้นะเหนื่อยมาก ไม่น่าทะลึ่งไปกดตั๋วทิ้งเลย กดพลาดครั้งเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับโอ้คนนี้ top 300นะ เก่งกันมากครับ ระหว่างที่แบบผมพักอะผมขับรถไปแล้วก็เล่นบนรถใช่ไหม มีแบบจอดพักเล่นบนรถปรากฏว่าเจอทีมทีมหนึ่งแม่งเก่งมากเป็นทีมชูครีมโอ้โคตรเถื่อนครับทุกคน damage แม่งแรงจริงแล้วก็มีทีมน่าสนใจเป็น ทีมสมุนไพรกับแกะผมสู้เขาไม่ได้เลย สมุนไพรมันล้าง buff 100% อ่ะ คือ buff อะไรติดแม่งล้างหมดก็เป็นทีมที่ต้องน่าลองจับมาใช้เหมือนกันแล้วก็มีทีมที่ไม่ใช้นางฟ้าอันนั้นก็พอได้ครับแต่ว่าสูสีนะ แต่หลักๆก็ชนะเกือบหมดครับ ตัวก็ หมดแล้วแต้มก็มารัวๆระวัง2ทีมเคฟกับอัลมอนด์จิ้งจอกแค่นั้นครับที่เหลือสบาย แล้วแต่จังหวะครับ โอ้คนนี้แข็งว่ะเฮ้ยมันแข็งเกินเฮ้ยแข็งมากคนนี้ ยอมรับเลยนะปกติทีมตีไวเราต้องตีเขาเข้านะเว้ย อันนี้คือแม่งเจาะไม่เข้าเป็นไปไม่ได้ครั้งที่เขาไม่มีเคฟอะ โอ้โห ยอมรับแข็งจริง แต่ว่าตัว damage เขาไปและที่เหลือเราฝืน โอ้โหไม่น่ารอดว่ะมิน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 ขอร้องเอ๋ยน่าอยู่โกโก้ น้ำแข็งอย่าเพิ่งแตกโอ้โหโคตรแรง คนนี้นะผมกล้าพูดเลยว่าท็อปปิ้งเขาเถื่อนมากดูดิลบถ้วยเดียว โห ดู damage นะครับลองเทียบเรากับเขาอะ น้ำแข็งบ้าเลย โห1.9 ล้านนะครับปกติอะลองคิดง่ายๆนะไอเอแคนเนี่ย damage มันจะใกล้ๆกับพวกนางฟ้าใกล้ๆกับ น้ำแข็งแต่แม่งเนี่ยดูดิ ล่อไป1.9 ล้านโอ้โหเถื่อนจัด แล้วแข็งมาก คาราวะครับ มา เหล็ก2ใบสุดท้ายหวดแม่งให้หมดเลยกูจะนอนแล้ว อันดับ500นะครับโอ้อันดับใกล้กันมาก ถ้าทีมแบบนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะเนี่ยไปแล้ว ปื๊ดเดียวหายนะครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมคนมันฮิตใช้แกะมากกว่าเพียวแต่ผมมองว่าใช้เพียวมันดูดีกว่านะกลางโล่ได้ยื้อเกมได้แล้วก็ฮิวไวกว่าฮิวทุกตัวนะครับ แกะมันจะได้เรื่อง damage มานิดหน่อยมีตัวช่วยรับ damage ด้วยแต่นั่นแหละแล้วแต่ความชอบแล้วกัน ได้มา7ถ้วยนะครับ ดับไม่ขึ้นเลยมั้ง488อ่ะใบสุดท้าย ตีทีมไหนดีมีมา2ทั้งคู่อ่ะคนนี้แล้วกันนะครับ ไป คนเกาหลี ปิดท้ายงามๆ2199ก็การที่แต้มขึ้นไวขนาดนี้ผมจะตีแต่มาร์ทหนึ่งเว้ย ตีมาร์ทหนึ่งแล้วไอ้พวกแต้ม 3,000 ลงไปจะไม่ค่อยแตะนะเพราะว่าถ้วยแม่งน้อยมากพอเราขึ้นช่วง 3,500 ผมจะไม่ค่อยตี แต้ม 3,000 แล้วผมตี 3,300 ขึ้น 3,400 3,500 ไล่ไปขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาที่เขาบวกลบจากเราเนี่ยไม่เกิน200ถ้วยอ่ะมันจะได้ประมาณ3ถ้วยนะ แล้วแต่นะครับเนี่ยเห็นปะชนะ 3,000 บวกแม่งได้ถ้วยเดียวโอ้โห แต่ก็เอาเถอะขี้เกียจแล้ว นี่โอเคเป้าหมายเราสำเร็จนะครับวันนี้159ใบ ได้ ขึ้นมาที่488ก็พอดีอ่ะ เหนื่อยวันหลังจะไม่กดผิดแล้ว <laughs> อ่ะนี่นะฝากไว้หนึ่งทีมนะครับ New Meta แน่นอน ใครไม่ใช้แต่ก๊อกใช้นะครับแล้วก็การันตีเลย วันเดียวบวก500ถ้วย อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย